ก็เห็นใครๆเขา ต่างขอบคุณเวลามีคนให้อะไร และฉันเองที่ได้ใจจากเธอ มาแสนนาน ก็ขอถือโอกาสนี้ตอบแทน ขอบคุณด้วยดวงใจ หากฟ้ายังคงให้เธออยู่กับฉัน เอาไปเลย ความรักรางวัลที่หนึ่ง ส่งไปถึงผู้โชคดี ตรงไปเลย อยู่ตรงโน้นหัวใจห้องสี่ ก็ขอแค่มีแต่เพียงเธอ